สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเรามาพูดคุยนะคะกับท่านอาจารย์สุลักษณ์ ศิวรักษ์นะคะต่อสถานการณ์การออกมาชุมนุมของกลุ่มนักศึกษานักเรียนและประชาชนในขณะนี้นะคะซึ่งหลายฝ่ายก็มีการออกมาเป็นห่วงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะที่ให้มาพูดคุยต่อเรื่องที่กำลัง เกิดขึ้นในขณะนี้นะสถานการณ์บ้านเมืองเรื่องของการออกมาของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอาจารย์เห็นภาพการออกมาเคลื่อนไหวในรอบนี้ของกระบวนการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนยังไงบ้างคะ
ผมรู้สึกชื่นชมนะครับ ที่คนรุ่นใหม่แสดงความกล้าหาญ ยิ่งกว่าคนรุ่นเก่า แม้กระทั่งนักเรียนไม่เฉพาะนิสิตนักศึกษานะครับ เราต้องไม่ลืมนะครับว่าระบบโรงเรียนของเราเนี่ย สอนให้เด็กแหย่ ให้ให้ไต่เต้า เรียนชั้นประถมอยากมัธยมมัธยมอยากเรียนอุดม แล้วแล้วก็สอนกันมาเป็นขั้นๆเลย ให้เดินตามผู้ใหญ่ เพื่อหางานทำ ไม่สนใจการบ้านการเมืองซึ่งเป็นการสอนที่ผิดหมดเลย และผมก็ดีใจว่าแม้ระบบ จะมอมเมา ให้เด็กแหย่ เด็กก็มีความกล้าหาญ ออกมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในสังคมอันนี้เป็นผมต้องก้มหัวให้คนรุ่นใหม่เหล่านี้ ผมเป็นตาแก่นะครับแปดสิบแปดแล้ว ก็คงจะเข้าโรงเร็วๆนี้แล้วอย่างน้อยก็รู้สึกว่าเนี่ยผมนอนตายตาหลับแล้วเพราะคนรุ่นใหม่ออกมาแสดงความสามารถ อาถรรพ์ กล้าหาญ และก็ใช้ถ้อยคำ อย่างมีสติ มีสัมปชัญญะ ผมภูมิใจพวกนี้มากครับ
แต่เมื่อมีการออกมาในการเคลื่อนไหวทางการเมืองมักจะมีวาทกรรมที่พูดถึงเสมอว่าเด็กพวกนี้ออกมาเนี่ยมีเบื้องหลังทางการเมืองไหมออกมา เพราะมีใครสนับสนุนหนุนหลังอยู่หรือไม่เท่าที่อาจารย์ดูเนี่ยเด็กที่ออกมาในรอบนี้เป็นยังไงคะ
คือไอ้ไอ้พวกงูสันหลังหวะเนี่ยนะครับ เพราะพวกมันเนี่ยมีคนหนุนอยู่ข้างหลัง นะครับยกตัวอย่างรัฐบาลเนี่ย อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วที่จริงทหารหนุนหลังอยู่ ชัดเจนเลยครับมันก็เลยนึกคนอื่นเป็นแบบเดียวกัน เด็กรุ่นใหม่ไม่มีใครหนุนหลังเขาครับแล้วเขาไม่ต้องการให้ใครหนุนหลัง เพราะหลังเขาแข็งหลังเขาไม่อ่อนเขาแสดงความกล้าหาญเองเราควรจะก้มหัวให้เขาและถ้าเผื่อรัฐบาลฉลาดควรจะฟังเขาด้วยนะครับแต่ตอนนี้รัฐบาลไม่ฟังนึกว่าตัวเองรู้หมด ทั้งที่ตัวพวกตัวเองนั้นโง่เขลาบัดซบ และไม่รู้เลยว่าตัวยึดครองอำนาจมานานเท่านี้เนี่ยคนก็ทนไม่ได้แล้ว คุณอ้างว่าคุณ ให้ประชาธิปไตยแต่นี่ประชาธิปไตยจอมปลอมครับ เพราะอำนาจจริงๆเป็นของเผด็จการอยู่ เนี่ยวุฒิสมาชิกเนี่ยพวกตัวทั้งนั้นเลยทำไมไม่ปล่อยเขาเลือกตั้งล่ะ อย่างพรรคอนาคตใหม่เขาเลือกตั้งมาเนี่ย และได้มาเพียงประมาณแปดสิบคนเท่านั้นเองยังกลัวเขาเลยครับ หาทางทำลายเขายุบพรรคเขา และไม่เชื่อทั้งนั้นเลย และคนที่รอดตัวนายกเนี่ยไม่มีใครเลยมีความกล้าหาญที่จะทำมีแต่เนติบริกร ไอ้พวกนี้นายกจะเอาอะไรมันให้ได้หมดเลยครับแก้กฎบัตรกฎหมายเพื่อประโยชน์ชนชั้นปกครอง ทำไมมันไม่แก้กฎกฎบัตรกฎหมายมีความยุติธรรม ให้เห็นใจคนเล็กคนน้อยคนยากคนจน นี่ประเด็นหลักอยู่ตรงนี้ครับ
อย่างตอนนี้ที่ออกมาก็เริ่มมีออกหมายจับมีการจับกุมกลุ่มนักศึกษากลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวอาจารย์เป็นห่วง การ ที่มีมีการบังคับใช้กฎหมายในลักษณะแบบนี้ไหมคะเพราะว่าหลายคนก็ห่วงเรื่องของความรุนแรง
เพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้เรียนจากประวัติศาสตร์นะครับ กรณี สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก คนเพียง สิบเอ็ด คนไปแจกใบปลิวเรียกร้องประชาธิปไตย ที่แรกมันจับหาว่าทำให้การจราจรติดขัด พักเดียวมันหาเป็นกบฏภายในประเทศเลยตอนนั้นยังไม่ใช้หนึ่งหนึ่งสองกบฏในประเทศ นี่ฮะเพียงเพียง สิบเอ็ด สิบสอง คนทีหลังกลายเป็น สิบสาม คนเอาไขแสงสุขใสไปอีกคนหนึ่ง จับเขาไว้โอ้โหเนี่ย ชาวบ้านชาวช่องทนไม่ได้เลยนะครับ ออกมาเดินขบวนจนกระทั่งรัฐบาลต้อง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 หนีออกนอกประเทศเลยเห็นไหมครับเนี่ยไม่ไม่เรียนจากประวัติศาสตร์ ถ้าเผื่อคนพวกนี้เขาออกมา ชวนเขาคุยด้วยถามที่มีอะไรจะแก้ไขได้ ท่านี้ก็หมดปัญหาแต่ถ้าหาเรื่องจับเรื่องกุม มันไปใหญ่นะครับน้ำผึ้งหยดเดียวเนี่ยมันจะเป็น น้ำทะลักออกจากเขื่อน แล้วท่วมใครก็ท่วมไม่พวกรัฐบาลบัดซบนี่แหละครับไม่ท่วมคนอื่นหรอก
ค่ะ อย่างอย่างตอนนี้อย่างศิลปินที่ไปขึ้นเวทีเอ่ยศิลปินแรปอะไรเงี้ยค่ะก็มีหมายจับอะไรด้วยเหมือนกันเรื่องสิทธิเสรีภาพในการพูด ที่กำลังพูดถึงเนี่ยค่ะอาจารย์มอง
ครับก็ไอ้นี่มัน คือรัฐบาลมันเป็นพานเนี่ย มันกำลังแก้ทุกอย่างเลย ศิลปินให้เขาแสดงออกเป็นของดีครับ เพราะศิลปินเนี่ยเขาจะประเทืองความงาม มาพูดกับความดีกับความจริง ถ้ารัฐบาลฉลาดจะฟังถ้อยคำเหล่านี้แต่ถ้าเขาโง่เนี่ยเขาฆ่าตัวเขาเองนะครับ เขาเรียกว่ามีอำนาจบาดใหญ่นะคุณเอากฎหมายกฎหมายไปรังแกคนเล็กคนน้อยเนี่ย ชั่วคราวครับ เสร็จแล้วมันจะสะท้อนกลับมารังแกตัวเอง ดูสิครับ สิบสี่ตุลาเกิดขึ้นอะไร พฤษภาที่เรียกพฤษภาธมิฬเกิดขึ้นได้ยังไง นี่ประวัติศาสตร์สั้นๆเท่านี้มันก็ไม่ดูกันแล้วครับ ต้องดูครับ เรียนอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเรียนรู้จักเคารพ ประชาชนและผมน่าดีใจประชาชนเวลานี้รวมถึงเด็กนะมัธยมก็ออกมาแล้วทั้งผู้หญิงผู้ชายและไม่เฉพาะกรุงเทพนะครับต่างจังหวัดหลายต่อหลายแห่งเลยน่าชื่นชมมากเลย ว่าเด็กพวกนี้ แม้สถาบันการศึกษาจะใช้ไม่ได้แต่เขาก็สามารถแหวก แหวกน้ำเน่าของระบบการศึกษาออกมาแสดงความเป็นตัวเขาเองได้ เนี่ยผมเป็นคนแก่ก็อดจะก้มหัวคนเหล่านี้ไม่ได้
ดูประเด็นที่เขาออกมาเรียกร้องนะคะอาจารย์ข้อเรียกร้องของพวกเขาอาจจะเริ่มจากข้อเรียกร้องสามข้อก่อน
ก็เป็นข้อเรียกร้องที่ดีทั้งนั้นนะครับเป็นข้อเรียกร้องที่ดีเนี่ยผมว่ารัฐบาลควรจะฟัง ควรจะคิดแก้ไขเพราะรัฐบาลไม่ใช่เทวดาก็ทำอะไรผิดได้ เมื่อมีคนมาเตือนแบบนี้แล้วเนี่ยควรจะฟัง ถ้าไม่ฟังก็ รัฐบาลทำลายตัวเอง
ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้รัฐบาลควรที่จะรับฟัง
ควรอย่างยิ่งเลยครับ เชิญคนเหล่านี้ไปคุยด้วยก็ได้ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยครับ เนี่ยถ้าไปคุยกับเขา แล้วยอมคิดยอมรับฟังความคิดเขาที่ต่างจากเรา การคุยกันเนี่ย เป็น dialogue เนี่ยมันดีกับ monologue monologue นี่พูดคนเดียวครับ คุณประยุทธ์แกพูดคนเดียวเลยเนี่ยออกโทรทัศน์พูดคนเดียว นะไม่มีคนฟังกันช่างนะพักน้ำท่วมทุ่งผักลงหลงแหลงหลงแหลงก็พูด มันน่าเบื่อครับ คุยสิครับคุยคนรุ่นใหม่แล้วยอมรับเอออันนี้เราผิดนะอันนี้เราต้องแก้นะอันนี้ เป็นการต่ออายุให้รัฐบาล มิฉะนั้นแล้วผมเชื่อรัฐบาลนี้คงจะพระราชนาการไปในเร็วๆนี้แล้ว ยิ่งใช้ความรุนแรงมากเท่าไหร่ เขาจะถูกอัปเปหิไปเร็วเท่านั้น
ใช่คะแต่ว่าตอนนี้คือเมื่ออย่างข้อเรียกร้อง ของกลุ่มนักศึกษาที่มี เหมือนเรื่องของเกี่ยวกับสถาบันมันก็ทำให้มีการถูกมองว่า เป็นเรื่องที่ ห้ามพูดหรือว่าข้อเสนอเหล่านี้ต่อสังคมมันละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของคนในสังคมอะค่ะ
สถาบัน แม้เพียงนี้ก็ไม่กล้าเอ่ยให้เต็มนะสถาบันใส่ปริยาน้อยไว้ จริงหมายความสถาบันพระมหากษัตริย์พูดตรงไปตรงมาสิครับ
พระมหากษัตริย์ค่ะ ค่ะ
สถาบันพระมหากษัตริย์กับองค์พระมหากษัตริย์ก็ต่างกัน
ค่ะ
ต้องชี้ให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งองค์พระมหากษัตริย์ก็ต้องเข้าใจว่าท่านก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรานี่แหละนะครับที่เราไปยกย่องโอ้ท่านเป็นเทวดาแตะต้องไม่ได้ผมว่านี่ผิด อันนี้มันเทวราชอันนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเวลานี้พระมหากษัตริย์เป็นประมุขท่านอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นชีวิตส่วนพระองค์ท่านต้องเปิดเผยโปร่งใสให้ตรวจสอบได้แต่การตรวจสอบ พระมหากษัตริย์ต้องทำด้วยความเคารพทำด้วยความจงรักภักดีนะครับและผมเชื่อเลยคนเป็นอันมากมีความจงรักภักดีและผมดีใจด้วยนะครับเด็กเล็กที่ออกมาพูดเหล่านี้เขาใช้ถ้อยคำสุภาพเรียบร้อย
อืม
อันนี้มีประโยชน์กับพระองค์ท่านด้วยมีประโยชน์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะอยู่ได้ด้วยแม้สถาบันพระมหากษัตริย์ หรือองค์พระมหากษัตริย์ ท่านก็เป็นมนุษย์ครับท่านอาจจะมีบกพร่องท่านอาจมีอะไรท่านผมเชื่อท่านจะยินดีรับฟังเลยนะครับถ้าพูดกับท่านเรียบร้อยพูดอย่างสุภาพท่านยินดีรับฟังแก้ไขได้ อย่าไปกลัวครับแต่ขณะเดียวกันอย่ากล้าเกินดีอย่าอาจเอื้อมอย่าใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพเท่านั้นเองและผมที่เขาแสดงออกมาที่แล้วแล้วมานี่เขาใช้ถ้อยคำสุภาพนะครับแล้วเขาผมอ่านดูแล้วผมตามติด พวกนี้หวังดีต่อสถาบันพระกษัตริย์ แต่รัฐบาลมันจะหาเรื่องรังแกผมเองนะครับ สุสุจินดาคราประยูรสั่งจับ เนี่ย นี่มันหลายปีมาแล้วพวกคุณคงไม่ทันไม่ใช่ทักจะมันจะฆ่าผมแต่ผมต้องหนี หนีไปอยู่ประเทศลาวหนีไปอยู่ต่างประเทศเลยแต่อย่างน้อยก็ต้องขอชมรัฐบาลนี้ ไม่เลวร้ายเท่าสุจินดาคราประยูร แต่ขณะเดียวก็ต้องพร้อมต้องพูดว่าสุจินดาคราประยูรเขาฉลาดกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเยอะประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นคนโง่เป็นคนบัดซบเป็นคนไม่ฟังใครเลยแล้วรอบๆตัวเขาไม่มีความสามารถเลยครับแม้กระทั่งสมคิด ที่เอามาเป็นรัฐมนตรีคลังช่วยการศึกษาสมคิดยังทนไม่ได้ออกไปแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาไม่รู้ตัวเลยนะครับ ติดต่อไปเนี่ยเขาจะไม่มีใครอยู่รอบตัวเขาเลยนอกจากพวกเนติบริกร พวกลูกสมุนพลอยพยัคฆ์เท่านั้นเอง
มันอาจจะส่วนหนึ่งที่ คน อาจจะไม่กล้าพูดถึงหรือว่าสื่อไม่กล้าหยิบยกเพราะว่ามันมีวาทกรรมบอกว่าการพูดเสนอเรื่องพวกนี้คือการล้มล้างสถาบันการล้มล้างการปกครองหรือไม่จริงๆอาจารย์คิดว่าข้อเสนอตรงนี้ถ้าอธิบายใน สิ่งที่อาจารย์บอกในข้อเสนอของกลุ่มนักศึกษานี่คือความต้องการอะไร
สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย คุณไปวิพากษ์วิจารณ์ไงก็ล้มล้างไม่ได้ครับ คนที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ได้มีพวกนี้คือพวกทหาร สองสี่เจ็ดห้านี่ก็ทหารสี่คนเท่านั้นนะครับ ล้มราชาธิปไตยเลย ทั้งทั้งเวลานั้นฝ่ายเจ้าคุมกองกำลังไว้ทั้งทั้งหมด นี่ไม่เรียนนี่ครับหรือรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์ ทหารนอกราชการด้วยซ้ำไปนะครับคุณผินในนอกราชการยึดอำนาจล้มได้หมดเลย เห็นไหมฮะ แต่เราลืมไป เราลืมไปเรียนจากบทเรียนสิครับ เรียนจากบทเรียน
การเข้าใจหลักการด้วยไหมคะอาจารย์ว่าหลักการที่ที่ที่ถูกต้องที่เป็นอยู่ในระบอบการปกครองที่กำลังพูดถึงเนี่ยคืออะไร
อันนี้นะครับคือประการแรกต้องใจกว้างก่อน เมื่อใจกว้างแล้วยอมรับคนที่คิดต่างจากเราเห็นต่างจากเรา และพร้อมกันนั้นก็พร้อมที่จะเรียนรู้ผมดีใจนะครับ ยายแก่แม่เฒ่าอะไรคนหนึ่งเนี่ยเอาเงินควักหมื่นหนึ่งเลยนะครับช่วยประกันอานนท์อะไรเนี่ย นี่คนแก่นะครับไม่ใช่หนุ่มสาวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผมว่าเมืองไทยมีหวังแสดงว่าไม่ว่าคนแก่ไม่ว่าคนหนุ่มคนสาว มีใจรักความยุติธรรมรักความถูกต้อง ผมว่านี่เป็นหัวใจหลักของเมืองไทยแม้เผด็จการจะมอมเมาคนมาแม้ระบบการศึกษาจะมอมเมาคนแต่ก็มีคนแหวกนอกกระแสหลักออกมาได้อันนี้ที่ผมภูมิใจมาก นะผมยังหวังว่าพวกเด็กๆพวกนี้เขาจะแยบยลมากขึ้น เขาจะกล้าหาญมากขึ้นเขาจะมีประสบการณ์มากขึ้นและหวังว่าเด็กเหล่านี้เมื่อโตขึ้นแล้วคงจะไม่เหลวไหลเละเทะอย่างพวกผู้ใหญ่ที่มีอำนาจอยู่ในเวลานี้
ตอนนี้อย่างในครอบครัวก็สำคัญ
ครับ
ในโรงเรียนค่ะอาจารย์ในโรงเรียน
ก็เช่นเดียวกันครับ
ครู กับนักเรียน
โรงเรียนเนี่ยผมไม่อยากพูดนะครูส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเต่าล้านปีเลยนะครับจะให้เด็กเชื่อตัวเองตลอดเวลาเลย และไม่เคยเปิดโอกาสเรียนรู้จากเด็กเลย
อืม
แล้วมันสนใจนะครับสนใจต้องตัดผมสั้น นุ่งกระโปรงยาว สนใจในเรื่องที่ไม่เป็นสาระทั้งนั้นเลยครับ
อืม
มุ่งที่สาระที่ครับว่าทำยังไงครูถึงจะเรียนจากลูกศิษย์ลูกศิษย์เรียนจากครูฟังซึ่งกันและกันแล้วครูก็จะเจริญเติบโตครูก็จะงอกงามมากขึ้นด้วยอันนี้สำคัญมากนะครับเนี่ยอย่างกรณีเนติวิทย์เนี่ยตอนนี้ก็มีชื่อเสียงนะครับผมรู้จักตั้งเขาอยู่โรงเรียนมัธยมที่ที่ปากน้ำ เป็นโรงเรียนในกระแสหลักเลยครับแต่เขาไปได้ครูดีเขาคนหนึ่งเขาไปได้บรรณารักษ์ดีที่แนะนำเขาอ่านหนังสือ ทุกแห่งนะครับมีครูดีเพียงคนเดียวก็ช่วยเยอะแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกแห่งจะมีครูดีสักคนสองคนและไม่ต้องดีอะไรมากครับฟังลูกศิษย์ เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ถามและถ้าใจกว้างพอให้ลูกศิษย์เถียง เท่านี้แหละประเสริฐสุดละ
อืมค่ะเอ่อ โรง ครอบครัวและครูและ ในสถาบันการเมืองนะคะอาจารย์อาจารย์มีคำแนะนำไปถึงสถาบันการเมืองพรรคการเมืองหรือว่ารัฐสภาตอนนี้ควรจะมีบทบาทอย่างไรกับการคลี่คลายสถานการณ์นี้ค่ะ
อันนี้ยากที่สุดเลยนะครับเพราะ <coughs> พรรคการเมือง ที่มีความสามารถอย่างอนาคตใหม่ก็ถูกทำลายไปแล้ว วุฒิสมาชิกส่วนใหญ่ก็เป็นขอโทษนะครับเป็นพวกสุนัขรับใช้เผด็จการ คนพวกนี้พูดเขายากเพราะเขามีผลประโยชน์เกี่ยวข้องนะครับ เพียงเอ่ยชื่อผมเท่านั้นเขาก็ด่าแม่แล้วล่ะบอกไอ้สอนนี่แก่แล้วยังไม่เจียมตัวอีก
แต่ถ้าถามว่าคนสำคัญที่สุดคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะควรทำอย่างไร
คุณประยุทธ์นะครับผมว่าตอนนี้ดีที่สุดเนี่ย ทำบุญและกรวดน้ำส่งส่วนกุศลให้เขานะครับหวังว่าเขาคงจะลงจากตำแหน่งโดยไม่ถูกความรุนแรง รังแก ให้เขาเรียนสิครับเห็นไหมครับ สิบสี่ตุลานะถนอมประภาสมีอำนาจมากขนาดไหน ลูกถนอมเป็นลูกเขยประภาสกุมอำนาจ ยังต้องหนีไปเลย และประยุทธ์มีอะไรครับ สำคัญมากนะครับ ธรรมะนั้นชนะอธรรมนะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้ อาจจะเหมือนกระแสน้ำ ที่อ่อนอยู่แต่มันจะแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณประยุทธ์ฉลาด ลาออกซะ ถ้ากล้าลาออกซะ แต่ถ้าไม่กล้า ก็รอชะตากรรมจะถูกไล่ออกไปหวังว่าจะถูกไล่ออกไป โดยปราศจากความรุนแรง